5 นักเตะที่ย้ายออกจากผีและชีวิตการค้าแข้งดีขึ้น สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะก็เจอกันเป็นประจำนะกับ Toon United featuring กับเจ๊ดำแบบนี้ พวกแกก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยกันแล้วกันในหอยหลอดนะเอ้าวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเอริค เทนฮากกุนซือหัวสวยเลยนะของแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะทำอะไรก็โดนหมดเลยทั้งขึ้นทั้งล่องจริงๆนะขนาดปล่อยยืมตัวเจดอนเดอะปรับตัวซานโชไปอยู่กับดอร์ทมุนด์ก็ด้านอีซานโชเนี่ยลงสนามรวดเร็วและจัดเป็นหนึ่งแอสซิสต์ให้มาโกร้อยยิงเข้าไปในเกมที่ดอร์ทมุนด์บุกไปชนะดาร์มสตัด3-0 กระแสก็เลยตีกลับมาที่ไอ้ฮากเฮ้ยพี่ฮากทันทีนะ อันเนี้ยเจ๊ออกตัวไว้ก่อนเลยว่ามันพูดยากเว้ยเพราะซานโชก็ทำตัวเองหลายอย่างมากจริงนะ จะไปโทษเทนฮากอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นบางคนเก่งกับบางทีม ถ้าไปแล้วได้ดีเจ๊ก็ดีใจด้วย แต่ยังไงก็หมดเวลากับการปรับตัวแล้วจริงๆนะ นี่ไม่ใช่ว่าดอนนี่ไปโหดกับแฟรงก์เฟิร์ตอีกคนนะ พี่ฮากคุยในใจ นี่กูโดนอีกแล้วเหรอเนี่ยนะ คลิปวันนี้เจ๊เลยเอาที่เขารวบรวมเอาไว้เลยยกมาเป็น 5 นักเตะ manchester united ที่ชีวิตหรืออาชีพค้าแข้งดีขึ้น หลังจากย้ายออกจากโรงละครแห่งความฝันโอลด์แทรฟฟอร์ดบางคนนี่อยู่ไม่ไหวเลยนะ ออกไปแล้วเล่นดีขึ้นซะงั้น บางคนก็อาจจะดีอยู่แล้วแต่ย้ายออกไปยิ่งดีขึ้นกว่าเดิมจะมีใครบ้างไปดูกันเลยจ้า คนแรกเป็นเดียโก้ฟอร์ลันกองหน้าระดับตำนานทีมชาติอุรุกวัยที่ยูไนเต็ดไปซื้อมาจากอินดิเพนเดนเต้นะลีกอาร์เจนตินาตลาดหน้าหนาวปี 2002 ค่าตัว 6.9 ล้านปอนด์แต่มาแล้วเงียบกริบกว่าจะประเดิมประตูแรกได้นี่อย่างนานเลยนะแถมหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่จนกระทั่งย้ายออกไปอยู่กับเรือดำน้ำสีเหลืองของลุงป้อมเบียร์แล้วในปี 2004 ก็ยิงกระจายเป็นดาวซัลโวของลีกนะยังได้รองเท้าทองคำอีกด้วยหลังจากนั้นก็กลายเป็นดาวยิงตัวท็อปในศึกลาลิกาสเปนไปเลยมาอยู่กับตราหมีแอตมาดริดก็โหดกับทีมชาติก็เคยพีคจนเป็นดาวซัลโวและเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ในศึกฟุตบอลโลก 2010 จากผลงานที่ยิงกระจายพาอุรุกวัยไปไกลถึงรอบรองด้วยนะคนที่ 2 เป็นเกราดปีเก้ปราการหลังแชมป์โลกทีมชาติสเปนนะจ๊ะ เด็กหนุ่มจากแคว้นกาตาลันที่เคยอยู่ศูนย์ฝึกลามาเซียก่อนจะมาเติบโตที่ระบบเยาวชนของยูไนเต็ดเนี่ย ก็ได้เซ็นสัญญาระดับอาชีพที่แมนยูไนเต็ดนี่แหละ เพียงแต่ด้วยความเป็นเด็กดาวรุ่งพวกแกบวกกับยุคป๋าเนี่ย โอ้โห มาตรฐานมันสูงสูงนะเลยไม่ได้รับโอกาสการลงสนามมากที่ควร แต่พอยูไนเต็ดเจอคู่หูวิดิชกับเฟอร์ดินานด์ก็ไม่รู้เลยว่าปีเก้มันจะไปเบียดลงตรงนี้ยังไงนะสุดท้ายก็ย้ายกลับไปอยู่บาร์ซ่าด้วยค่าตัว 5 ล้านปอนด์ในปี 2008 ซึ่งที่นั่นปีเก้ได้รับโอกาสเยอะขึ้นจนยึดเป็นตัวหลักในบาร์ซ่ายุคทองนะคว้าทริปเปิลแชมป์ไป 2 ครั้งลาลิก้า 9 สมัย UCL ได้เพิ่มอีก 3 กับทีมชาติก็มีฟุตบอลโลก 1 ครั้งยูโร 1 ครั้ง กลายเป็นตำนานและเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกลูกหนังเลยก็ว่าได้ คนที่ 3 เป็นโรเมลูลูกากูกองหน้าตัวป่วนทีมชาติเบลเยียมที่แฟนผีรักมาก ถ้าใครทันยุคป๋าไอตัวนี้เคยทำงาน retire ของป๋ากร่อยมาแล้วนะลงมาแฮตทริกใส่นัดสุดท้ายที่เวสต์บรอมเปิดบ้านเสมอกับยูไนเต็ดไป 5-5 ถึงยูเอเวอร์ตันจะไม่เคยยิงยูไนเต็ดก็จริงอะนะแต่ตอนนั้นถือว่าเป็นกองหน้าตัวท็อปของลีกเลยนะได้มีโอกาสดึงตัวร่วมงานกันในปี 2017 ค่าตัวมหาศาลถึง 75 ล้านปอนด์ซึ่งมาแรกๆก็โคตรโหดเลยยิงกระจายแต่พออยู่ไปอยู่ไปเริ่มฝืดเว้ยแถมซีซั่น 2 ไปเล่นกล้ามบ้าบอคอแตกอะไรไม่รู้หนาตับจนความเร็วอะไรมันไม่เท่าเดิมสุดท้ายไม่ไหวต้องปล่อยต่อให้อินเตอร์แบบขาดทุนนิดหน่อยนะแต่พอย้ายไปอยู่อินเตอร์โหดขึ้นมาเฉยยิงประตูเป็นว่าเล่นนะทะลุหลัก 20 ประตูบวกๆแบบสบายๆพาอินเตอร์คว้าแชมป์เซเรียไป 1 สมัย กวาดรางวัลในศึกเกาโชไปมากมาย จนมีโอกาสย้ายกลับมาอยู่กับเชลซีด้วยค่าตัวระดับสถิติ แต่ก็ไปตายเพราะปากไปให้สัมภาษณ์ที่เราเคยเห็นนั่นแหละนะจนตอนนี้อินเตอร์เองก็ไม่เอาเชลซีก็ไม่ไหว ปล่อยยืมมาอยู่กับโรม่าแล้วก็กลับมาฟอร์มดีอีกครั้งหนึ่งด้วย ตัวนี้นะมัน die hard ตายยากของจริง คนที่ 4 เป็นปอป็อกบาซาลอนบาเบอร์มิดฟิลเดอร์มิดฟิลด์ตัวตัดผมนั่นเองนะจ๊ะ ที่อยู่กับอะคาเดมี่ของแมนยูไนเต็ดตั้งแต่ปี 2009 นะ เป็นดาวรุ่งพรสวรรค์ที่ได้รับการจับตามองสูงมาก และตัวเขาเองก็มีความมั่นใจ แต่พอไม่ได้รับโอกาสเนี่ยนะบวกกับเอเย่นเป่าหู สุดท้ายไม่ต่อสัญญาเลือกย้ายออกมาอยู่กับยูเวนตุสแบบฟรีๆแต่ก็ว่าไม่ได้เพราะการตัดสินใจครั้งนั้นทำให้ป็อกบากลายเป็นซูเปอร์สตาร์แห่งตูริน ฟอร์มโหดมากเล่นเกมรับได้เกมรุกจัดจ้านพาไอ้มาลายคว้าแชมป์เป็นกอบเป็นกำยกระดับตัวเองขึ้นมาอยู่ระดับโลกแล้วก็มีโอกาสย้ายกลับมาอยู่กับยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งด้วยค่าตัวที่เป็นระดับสถิติโลกนะเวลานั้นเนี่ยนะแต่กลับมารอบนี้คือช่วงดีก็ดีดีนะช่วงแย่คือหนักหนักเป็นนักเตะที่มีคุณภาพแต่มันไม่เสถียรบวกกับวินัยเอยระเบียบเอยเรื่องนอกสนามเอยแฟชั่น มันดูโดดเด่นกว่าฟอร์มทำให้ถูกวิจารณ์มากที่สุดเลยนะสุดท้ายเราก็เสียป็อกบาไปฟรีๆอีกครั้งหนึ่งเพราะไม่รู้จะต่อสัญญาไปทำไม แต่ทีมก็ไม่รีบขายตอนนี้ยังขายได้ก็น่าด่าด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ แต่รอบ2ที่ออกไปแล้วชีวิตไม่ดีขึ้น แม้เขาจะบอกว่าแล้วยูไนเต็ดจะเสียใจที่ปล่อยเขาไปก็ตาม <laughs> แต่ไปแล้วก็เจ็บไม่พอโดนตรวจโดปไม่ผ่านซะอีกตอนนี้โดนแบนยาไปแล้วจ้า คนสุดท้ายคือ CR7 คริสเตียโนโรนัลโดนะ สุดยอดนักเตะที่เป็นทั้งเด็กดื้อแห่งแมนเชสเตอร์ก็เคยเป็นตำนานของทีมก็นับได้ เพราะนี่คือสุดยอดดีลที่อเล็กซ์เฟอร์กูสันไปคว้ามาจากสปอร์ติ้งตั้งแต่ยังละอ่อนเลยนะ ปั้นจากปีบจอมสับเนี่ยนะ สับเป็นหมู กลายเป็นสุดยอดนักเตะระดับท็อปของโลก ยกระดับตัวเองขึ้นมาให้กลายเป็นหัวใจสำคัญของทีม พายูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัยติดต่อกันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้ด้วย จนเจ้าตัวเนี่ยคว้าบัลลงดอร์ไปเลยนะ แต่สุดท้ายแล้วก็ย้ายออกไปหาความฝันที่เรอัลมาดริดป๋าก็ยอมแม้จะรักแค่ไหนก็ตาม และแน่นอนแหละกับยูไนเต็ดมันดีอยู่แล้ว แต่ออกไปมาดริดมันโคตรจะดีเลยพวกแกเพราะทำให้เจดโดเนี่ยนะได้ปะทะกับคู่แข่งตลอดกาลอย่างเลโอเนลเมสซี่แข่งกันผลักดันกันจนโดเองได้บัลลงดอร์เพิ่มอีก 4 สมัยแชมป์ยุโรปเพิ่มอีก 4 สมัย กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลแบบไม่ต้องสงสัย และนี่ก็เป็น 5 นักเตะที่ออกจากผีและชีวิตการค้าแข้งดีขึ้นอย่างที่บอกนะจ๊ะ บางคนเนี่ยอย่างพี่โดเนี่ยคือดีอยู่แล้วก็ดีหนักเข้าไปอีกนะ ต้องมาดูกันว่า 2 หนุ่มล่าสุดอย่างเจดอนเดอะปรับตัวซานโชและดอนนี่ฟานเดอะเบกจะเข้าข่ายนี้ไหมนะ พวกแกคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring เหดำทุกวันเลยนั่นเองนะจ๊ะ เอาตามนี้ก็แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วขอมีความสุขมากๆกันแล้วกัน ไปเด้อสู